ล่าสุดผู้ถือบัตรคนจน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคนเตรียมเช็คเงินเยียวยา สามพัน บาท เข้าบัญชีตอนบ่ายสามโมง เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม นายธนกร วังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า กระทรวงการคลังเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุด นายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคนเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน พฤษภาคมถึงกรกฎาคม รวมเป็นเงิน สามพัน บาทต่อคน โดยเงินจะเข้าบัญชีในครั้งเดียว ในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี หกสาม ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวอีกว่า สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ของสำนักงานประกันสังคม และยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการใดๆของรัฐ ทั้งนี้ในส่วนของการรับเรื่องราวร้องทุกข์ที่กระทรวงการคลัง และทั่วประเทศนั้นมีมากกว่า สอง ล้านฉบับ สสค ได้ดำเนินการตรวจสอบคัดกรองใกล้จะเสร็จทั้งหมดแล้ว กระทรวงการคลังจะหามาตรการช่วยเหลือต่อไป ที่ผ่านมาในช่วงแรกของการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตามโครงการเราไม่ทิ้งกัน อาจจะขลุกขลักบ้าง แต่สุดท้ายทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ประชาชนพอใจเป็นอย่างมาก และหลังจากรัฐบาลเริ่มคลายล็อก กระทรวงการคลังก็เดินหน้าฟื้นฟูประเทศอย่างเต็มที่ ตามยุทธศาสตร์ที่นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ รองนายกรัฐมนตรีและนายอุตตมะได้ให้นโยบายไว้ ซึ่งเป็นแผนงานและโครงการที่สอดคล้องตามยุควิถีชีวิตใหม่ หรือ New Normal ที่ชัดเจนมั่นใจว่าจะสามารถพลิกฟื้นประเทศกลับคืนสู่สภาวะปกติได้อย่างแน่นอน นายธนกรกล่าว ล่าสุดเปิดเงื่อนไขบัตรคนจน สามพัน บาท ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง กรมบัญชีกลางเตรียมจ่ายเงินให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคนที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี-Money จำนวน สามพัน บาท จ่ายครั้งเดียว ในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี หกสาม โดยนางสาววิลาวัณย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางระบุเงื่อนไขการแจกบัตรคนจน สามพัน บาทว่า สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคนที่ได้รับสิทธิ์ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ของสำนักงานประกันสังคมและไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ อีกทั้งยังไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการใดๆจากภาครัฐ ได้แก่โครงการเราไม่ทิ้งกัน โครงการช่วยเหลือเกษตรกร และโครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง กรมบัญชีกลางได้ดำเนินการเบิกเงินแทนสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เพื่อจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์ โดยการโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ อีมันนี่ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน สามพัน บาท ซึ่งจ่ายเพียงครั้งเดียว ในวันที่ สี่ กรกฎาคม ทางนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คอลเซ็นเตอร์ กรมบัญชีกลาง ศูนย์สอง สองเจ็ดศูนย์ หกสี่ศูนย์ศูนย์ ในวันเวลาราชการ โฆษกกรมบัญชีกลางกล่าวล่าสุด บัตรคนจนลืมรหัสบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รีบแก้ รอรับเงินเยียวยา สามพัน บาท หนึ่งในเรื่องที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนหลายคนกังวลใจนั่นก็คือ จำรหัสบัตร เอ ที เอ็ม ของบัตรคนจนไม่ได้ ซึ่งเป็นรหัสพินหกหลัก เนื่องจากโดยปกติแล้ว สวัสดิการที่ได้จากรัฐบาลในการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของผู้มีรายได้น้อยนั้นส่วนใหญ่เป็นการจ่ายเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และสามารถนำไปรูดซื้อสินค้าหรือใช้จ่ายด้านต่างๆ ได้ทันที ไม่จำเป็นต้องกดออกมาเป็นเงินสด แต่ในระยะหลังมีมาตรการคืนภาษีแวตจากการใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และสามารถกดออกมาเป็นเงินสด รวมถึงล่าสุดที่รัฐบาลให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม คือมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า โดยหนึ่งในสี่กลุ่มที่ได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติม ในครั้งนี้ก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ได้ไม่ได้สิทธิ์ซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลืออื่นๆ เช่น เราไม่ทิ้งกันเป็นต้น โดยจะเป็นการแจกจ่ายเงินเยียวยาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน รายละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลาทั้งหมด สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมรวมเป็นเงินช่วยเหลือทั้งหมด สามพัน บาท ซึ่งในช่วงแรกยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของช่วงเวลาการแจกจ่ายเงิน แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม ปี หกสาม นางสาววิลาวัณย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า เงินที่จะได้รับนั้นเป็นการโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ อีมันนี่ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน สามพัน บาท ซึ่งจ่ายเพียงครั้งเดียว ในวันที่ สี่ กรกฎาคม ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คอลเซ็นเตอร์ กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการ ดังนั้นทำให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายคนต่างกังวลใจว่า จำรหัส เอ ที เอ็ม บัตรคนจนไม่ได้ จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร โดยหากลืมรหัส เอ ที เอ็ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ถือบัตรสามารถดำเนินการเปลี่ยนรหัสบัตรได้ง่ายๆที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยทุกแห่ง ซึ่งขั้นตอนการปฏิบัตินั้นธนาคารกรุงไทยได้อำนวยความสะดวกโดยแจ้งรายละเอียดไว้ด้านข้างของเครื่อง เอ ที เอ็ม ทุกเครื่องเรียบร้อยแล้ว ดังนี้ หนึ่ง สอดบัตร เอ ที เอ็ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เครื่องของธนาคารกรุงไทย สามารถดำเนินการได้ทุกสาขา สอง กรอกตัวเลข หก ตัว สาม เลือกลืมรหัสคู่บัตร สี่ ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ซึ่งต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เคยลงทะเบียนไว้เท่านั้นและกดยืนยัน ห้า ตั้งรหัสคู่บัตรใหม่จำนวน สอง ครั้ง หก กดหมายเลข โอ ที พี หมายเลขนี้จะแจ้งเตือนเข้ามาที่โทรศัพท์ ซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นในตรวจสอบในขั้นตอนที่ สี่ และกดยืนยัน ล่าสุด บัตรคนจนเฮกรมบัญชีกลางโอนเยียวยา สามพัน บาท สี่ กรกฎาคมนี้ จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบ ผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองให้จ่ายเงินกู้ ที่อนุมัติให้กระทรวงการคลังช่วยเหลือเยียวยา และชดเชยให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ล่าสุด นางสาววิลาวัณย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค ได้ตรวจสอบแล้วพบว่า มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคน โดยผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน พฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี หกสาม รวมเป็นเงินจำนวน สามพัน บาทต่อคน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคนที่ได้รับสิทธิ์ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ของสำนักงานประกันสังคม และไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ อีกทั้งยังไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐ โดยกรมบัญชีกลางได้ดำเนินการเบิกเงินแทนสสค เพื่อจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์ โดยการโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สามพัน บาท ซึ่งจ่ายเพียงครั้งเดียวในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี หกสาม ล่าสุด บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนกรกฎาคมเงินเข้า แปด เด้ง เยียวยา สามพัน บาทเข้าด้วย เริ่มแจกเงินวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง ได้เท่าไหร่ วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ต่อเดือน ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ใครได้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน สอง ได้เท่าไหร่ ค่าเดินทาง โดยรถโดยสารสาธารณะแบ่งเป็นรถเมล์รถไฟฟ้า ห้าร้อย บาท รถบขส ห้าร้อย บาท และรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ใครจะได้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน สาม ได้เท่าไหร่ วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาท ต่อ สาม เดือน สาม เดือนใช้ได้หนึ่งครั้ง โดยนำบัตรไปซื้อแก๊สกับร้านที่ร่วมรายการ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ใครได้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน โดยเริ่มแจกเงินวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สี่ ได้เท่าไหร่ ผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนได้รับเงิน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ ใครได้ รายได้ ศูนย์ถึงสามหมื่น บาทต่อปี ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งร้อย บาท รายได้ สามหมื่นหนึ่ง บาท ถึง หนึ่งแสน บาท ได้เงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าสิบ บาท ห้า ได้เท่าไหร่ คืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ใครที่จะได้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนยกตัวอย่างเช่น ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งร้อย บาท ได้แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินจะเข้าบัตรคนจนเดือนถัดไป ห้า บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งพัน บาท ได้คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจนเดือนถัดไป ห้าสิบ บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งหมื่น บาท ได้คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจนเดือนถัดไป ห้าร้อย บาท หมายเหตุ โอนเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรือ อีมันนี่ โดยสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาได้ หรือใช้รูดซื้อสินค้าบริการกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ เริ่มแจกเงินวันที่ สิบแปด กรกฎาคม โดยจะได้ค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน โดยครัวเรือนที่จะได้คือใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี หกสอง ถึงกันยายนปี หกสาม ระยะเวลา สิบเอ็ด เดือน และค่าไฟ สองร้อยสามสิบ บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี หกสอง ถึงกันยายนปี หกสาม ระยะเวลา สิบเอ็ด เดือน และเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จำนวน สามพัน บาท โดยผู้ที่จะได้คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคน โดยจะได้รับเงินโอนให้ครั้งเดียว ซึ่งจะประกาศวันเงินเข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จำรหัส เอ ที เอ็ม หรือ พิน หก หลักของตนเองไม่ได้ สามารถกำหนดรหัสใหม่เพิ่มเติมด้วยตนเองที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่ง โดยปฏิบัติตามขั้นตอนที่ธนาคารกรุงไทยกำหนด ซึ่งธนาคารกรุงไทยได้อำนวยความสะดวกโดยแจ้งรายละเอียดไว้ด้านข้างของเครื่องมือ เอ ที เอ็ม ทุกเครื่องเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามสำหรับกรณีที่เครื่อง เอ ที เอ็ม แจ้งว่าไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ในฐานข้อมูล รูปแบบหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้อง หรือหมายเลขโทรศัพท์ซ้ำกันในระบบ จะไม่สามารถดำเนินการผ่านเครื่อง เอ ที เอ็ม ได้ ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทย เพื่อขอเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์ โดยเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นหลักฐานประกอบในการดำเนินการดังกล่าว